นี่ครับ บ่แม่นยาฆ่าแมลงนะครับ สิเป็นสูตรผสมก็คือ ครับ สวัสดีครับสำหรับมื้อนี้ครับ ช่องหมูป่าท่งนาฟาร์มคือเก่าครับผม เดี๋ยวสิพามาเบิ่ง เอ่อ แมลงที่มาพร้อมกับหน้าฝนครับ สำหรับคอกหมูคอกงัวครับ ที่อยู่คอกพบปัญหาคือ แมลงวันครับ นอกจากยุงแล้วสิมีแมลงวันครับ มีแมลงวัน เพราะว่า หมูเราบางเทื่อมันกินกับข้าวเหลือครับก็สิมีแมลงวันหน่อย นี่ไก่บ่เกี่ยวครับ เป็นแมลงวัน นะครับ สิเป็นแมลงวัน แต่ว่าผมมีวิธีแก้อยู่ครับ เป็น สูตรง่ายๆครับ หาได้นำบ้านเรานี่ครับ สูตรง่ายๆเลย นี่ครับ เบิ่งครับ อยู่ ตัวนี้ เนี่ย หมูตัวนี้คือเขา เป็นแผลอยู่หลังครับ นี่ครับ นี่ครับ หาย นี่ครับ บ่แม่นยาฆ่าแมลงนะครับ สิเป็นสูตรผสมก็คือ ที่หาได้ตามมันคือยาสไลด์ครับ ยาสไลด์ผสมน้ำ ฉีด ง่ายๆเลยครับบ่ต้องอิหยังหลายบ่ต้องใช้ยา เป็นยาสไลด์ ล้างถ้วยเรานี่แหละครับ ล้าง แมลงวันก็สิหายไปครับ สำหรับสูตรนี้ที่ผมทดลองใช้ คือ สามารถได้ ก็คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ หนึ่งต่อสิบก็ผมคิดว่า อ่าหกเปอร์เซ็นต์ได้ครับเพราะว่ามันต้องฉีดฉีด บ่อยอย่างน้อยเพราะว่ามัน อาจจะกลิ่นหายนะครับเพราะว่าหมูเรา คลุกนอนคลุกกับดินครับอาจจะกลิ่นตัวนั้นหาย นี่ครับ เสร็จละ คู่หน่อยอยู่ใส่วะ นี่ครับยาสไลด์ที่ผมใส่ ผสมกับน้ำอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งครับ ผสมกระบอกฉีดแล้วก็ฉีดได้เลยครับ เอ๊ะ เนี่ย เบิ่งครับเดี๋ยวผมที่พากลับมาเบิ่งครับ แมงวันที่กลับมาบ่สิหลายคือเก่าบ่ นี่ครับหายแล้ว บ่มีแล้ว นี่ครับ คันคิดดูเส้นผมว่าก็พูดแล้วครับ แต่แค่มันต้องฉีด บ่อยๆจักหน่อยครับ ว่าขอของสิมี ขี้หมูแหน่กับเศษอาหารแหน่ ไล่แมลงวัน บ่เป็นอันตรายต่อสัตว์ครับเพราะว่าเป็นน้ำยาล้างจานซื่อๆ คันคันเป็นอันตรายก็คือคนก็สิตายแล้วล่ะครับ